สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องน้องหยกกินแซ่บอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนน้องหยกก็จะพาทุกคนนะคะ มากินมาม่าผัดขี้เมา เดี๋ยวเรามากินกันเลย อร่อยมากเลยค่ะทุกคน เนื้อแบบมีความนุ่มหนึบหนับมากค่ะ แครอทก็มีความกรอบ น้องหยกเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะคะ ก็เลยมากินผัดขี้เมา อร่อยมากค่ะ มันหอมมากเลย เนื้อมีความกรอบแล้วก็อร่อยนะคะ
อร่อยไหมหยก
อร่อย
วันนี้เหนื่อยไหมไปโรงเรียน
เนี่ย
วันนี้คุณครูก็ทำอะไรกินบ้างที่โรงเรียน
เป็นจืด
แกงจืด ยากไหมอะเรียนหนังสือวันเนี้ย
เนี่ย
อืม ไป อันนี้มาจากร้านพี่โจ้นะคะ อยู่ที่อำเภอขุขันธ์ เมื่อกี้แม่ว่าจะซื้ออะไรลูกชิ้นระเบิดให้นะ แต่ว่าพี่โจเขายังไม่ได้ทอด ป้าแก้วเข้าไปที่อำเภอพอดี ก็เลยฝากเขาว่าเออถ้าไม่มี ลูกชิ้นปลาระเบิดก็เอา มาม่าผัดขี้เมาก็ได้
พรุ่งนี้น้องหยกไม่ค่อยถ่ายคลิปนะคะ น้องหยกมีเรียนค่ะ
เผ็ดไหมอะ เผ็ดนิดนึงไม่ชิมแล้ว
แครอทกรอบมากเลย
เขาใส่หมูแล้วก็ใส่แครอทด้วยนะคะ รสชาติก็ไม่เผ็ดมากสำหรับเด็กๆ ขายอยู่หน้าโรงเรียนอำเภอขุขันธ์นะคะ กล่องละสิบบาท ถูกมาก แต่ว่าได้เยอะนะคะ อร่อยด้วย
อืม อร่อยมากเลย สุดๆ
ก็เอาไว้ทานเล่น ใช่ไหมเอาทานเล่น
เส้นมาม่านุ่มมากเลย
อืม
กล่องละสิบบาทเนี่ยสองกล่องก็
แม่แม่ซื้อมาห้ากล่องห้ากล่องก็ห้าสิบบาท
ยี่
แต่ว่าเขาก็ให้เยอะอยู่นะสิบบาทเนี่ย
อืม
เขาขายให้กับเด็กๆ เวลาเด็กๆเขาเลิกเรียนตอนเย็นเนี้ยเขาก็ขาย ขายดีนะ ขายดีทุกวันเลย เขาขายเสื้อผ้าแฟชั่นด้วย แล้วก็ขาย ลูกชิ้นปลาระเบิด ร้านเขาขายของดีมากเลย มีลูกค้ามากมาย สำหรับเด็กวัยรุ่นเต็มเลย แต่ว่าเขาก็ยังขยันนะเขาขายพวก ผัดมาม่าด้วย ขายพวก ขายหลายอย่าง ขยันมากเลย หาเงินเก่ง แม่ก็เลย ให้ป้าแก้วเอามาให้
สำหรับวันนี้น้องหยกขอลาไปก่อนนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจช่องน้องหยกด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ค่ะ